วันนี้ที่มหาวิทยาลัยของผมนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรม วันครบรอบ 105 ปีของมหาลัยนะครับผม ซึ่ง วันนี้ผมจะได้มีโอกาสไปนำเสนอและ present เกี่ยวกับบูธของวิชานวัตกรท้องถิ่นนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ บอกตรงนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่แบบได้ มานำเสนอยืน present การพูดแบบ ตรงบูธแบบ สินค้าหรือของนะครับผมแบบเป็นครั้งแรกครับรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลย แล้วก็จะสู้เว้ยผมเชื่อว่าผมจะต้องทำมันให้ได้ โอเคมาถึงภายในตัวมอแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าตรงตลาด ตรง ซุ้มบูธตอนนี้จะยังไม่เปิดเท่าไหร่นะ โอเคหลังจากผมรอพิธีทั้ง4หอประชุมมาอย่างเนิ่นนานนะครับตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง กว่ามั้งไม่รู้กี่นาทีแล้วผม เตรียมตัวที่จะ present หน้าบูธแล้วนะครับผม ไอสัตว์เสียงเบาชิบหายเลย หลังจากผมกลับบ้านแล้วตื่นมาอีกที จู่ๆก็กลับมาในสภาพนี้แล้วนะครับผม เหี้ยฝนจะตกอีกแล้วเหรอครับเนี่ย เมื่อตอนกลางวันยังแดดร้อนชิบหายอยู่เลยแบบตอนไปเดินซุ้มบูธต่างๆเนี่ย แล้วผมกลับมากลับบ้านแล้วก็นอนงีบตื่นมาอีกทีไอ้เหี้ยแล้วดูสภาพดิแบบ What the fuck เกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย สงสัยวันนี้ผมต้อง เล่นในบ้านสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ย ในนี้นะครับผมจะเล่น Circuit Training นะครับผม แต่จะเป็นการเล่น Circuit Training แบบฝึกร่างฝึกกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับผม Upper Body นะ เนื่องจากว่าผมเล่นโปรแกรม Push Pull Leg มา 3 วันแล้ว เนื่องจากไม่มีท่าอื่นในการฝึก จริงๆก็มีอะแต่ผมอยากปรับมาเป็น เล่น Circuit Training แบบส่วนบนกับส่วนล่างนะ เพราะว่าผมต้องการความยืดหยุ่นแล้วก็ความทนทานต่างๆด้วยนะครับ ก็เลย ชอบ Circuit มากกว่า วันนี้ผมขอเพิ่มท่า Pike Push Up เข้าไปนะครับผม เพราะว่าต้องการเพิ่มอกบนไหล่ข้าง เอ้ย ไหล่หน้า แล้วก็เพิ่มการเกร็งหน้าท้องเพิ่มขึ้นนะ ท่า Face Pull นี่เป็นท่าที่ผมชอบมากเลยเว้ยแบบ มันสะใจดีเวลาดึงแบบแล้วแบบไหล่หลังมันโดนแบบอื้อฮือมัน แน่นสะใจดี ไอ้ท่านี้นะครับไอ้ท่า Holly ไอ้ Body Holly Hold เนี่ยเป็นท่าที่ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตอนที่ทำท่า plank เท่าไหร่นะแค่ รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเป็นท่าใหม่เฉยๆเพราะว่าโปรแกรมที่ผ่านมาผมทำท่า plank จนเบื่อแล้วแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นท่านี้แทนนะฮะ